การร้องเรียนขอความเป็นธรรมของจ่าเอกอภิชัยสนพลายกับทีมข่าวระวังภัยว่าได้รับความเสียหายกรณีตำรวจสภ.หนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีสองนายบุกรุกเข้าไปในบ้านพร้อมอาวุธปืนโดยทั้งสองอ้างว่าตามคนร้ายมาจากนั้นทำการตรวจค้นบริเวณบ้านและแสดงกิริยาไม่เหมาะสมเบื้องต้นผู้ร้องได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.หนองจอกเรื่องผ่านไปเป็นเวลานานจนเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จ่าเอกอภิชัยและนางสาวอัชราพรได้รับหมายเรียกจากสภ.หนองจอกถูกกล่าวหาว่าร่วมกันขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายส่วนนายอภิชาติถูกกล่าวหาว่ามีและพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนโดยใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านจ่าเอกอภิชัยบอกว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่เป็นความจริงเป็นการดำเนินคดีโดยไม่สุจริตและไม่เป็นธรรม
ตอนนี้คือผมเป็นเป็นผู้โดนความผิดแล้ว
อืม
อยู่ๆมากล่าวหาว่าผมขัดขวางการจับกุมแล้ว
ครับ
หลังจากที่ผมร้องไปเนี่ยแล้วไปขอความเป็นธรรมเนี่ย
กลายเป็นโดนหนังสือเรียกหมายเรียกมา
เออ เรียกหาว่าผมหาว่าผมเป็นผู้กระทำความผิด
ว่าเราผิด ครับ
แล้วก็พูดกันมาว่าให้ไปต่อสู้กันในศาลเองเขาพูดผมถามว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหนเนี่ยผมเป็นประชาชนนะครับผมมาพึ่ง
อืม ตอนนี้เจอคดีอะไรเข้าหมายเรียกมา
หมายเรียกมาโยนให้ผมกับหาว่าอภิชาติเนี่ยเป็นคนยิงปืน
ครับ
หลังจากเหตุการณ์เกิดมาหนึ่งเดือนแล้วผมไปร้องขอความเป็นธรรมปุ๊บ มากล่าวหาว่าอภิชาติเป็นคนยิงปืนถึงเข้ามาบ้านผม
อืม ครับ มีหมายเรียกอยู่ตรงนี้ไหมครับ
มีครับนี่ครับนี่ดาบตำรวจวิชากล่าวหาเฉยอ่ะแล้วทำไม
ดาบตำรวจปรีชา
ครับผม
ริ่งรอด นี่นะครับ กล่าวหาอภิชาติหรือว่าเพชร
ครับ
ผู้ต้องหา
ขี่ไปหาลุงดำ
ก็คือมีและพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืน ซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้าน
ครับผม
ซึ่งเราก็ระบุเลยว่าเราไม่ได้ยิงแน่นอนยืนยันไม่ยิง
แล้วปืนปืนผมก็ไม่มีมาค้น
ปืนก็ไม่มี
อาวุธปืนก็ไม่ไม่ไม่เคย
แล้ว
ค้นแล้ว
ไม่ไม่
ขอ
เจอไหม
เคย
ค้นแล้วก็ไม่มีครับค้นบ้านค้นอะไรทุกอย่างหลังจากเกิดหนึ่งเดือน
ค้นแล้วก็ไม่มีครับ ไม่เคยครับ
แล้วผมก็ขอให้เขาเนี่ยเคยพูดไปแล้วบอกว่าถ้าเขายิงปืนจริงให้เอาไปตรวจเขม่าวปืน
ครับ อ่า
แล้วทำไมไม่เอาไปพี่
ไม่มีครับ
อืม
อ่ะผมถามหน่อยว่า
แล้วเวลาตั้งเดือนนะครับ
ไม่วันที่เราไปแจ้งความเนี่ยเขายังไม่ได้บอ
อืม
ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว
กว่าใครยิงใช่ไหม
ไม่เลยครับไม่กล่าวหาเลยครับ
ไม่กล่าวเลยพี่แล้วแล้วเขาบุกรุกมาบ้านผมสองคนเนี่ยเป็นเป็นดาบปรีชาเนี่ยกล่าวหาคนเดียว
เดี๋ยวก่อนเขามาเขาเขามาบอกตอนไหนว่าคนนี้แหละคนยิงปืนหรือว่าอยู่ๆก็มีหมายหมาย
หนึ่งเดือนครับหลังหนึ่ง
ประมาณ
นี้มาเลย
เดือน
เวลาผ่านมาหนึ่งเดือนครับ
คือมารู้เพราะไอ้หมายเรียกนี่
มีหมายตัวนี้ครับ
มีไม้ตัวนี้มาครับถึง
อ๋อถึงรู้
ถึงรู้ว่าคนเนี้ยเป็นคนยิงปืน
รู้ครับ ผมไม่ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ยังงงเลย
พี่
งง
ผม
คือวันวันวันที่เกิดเหตุเนี่ยถึงวันที่เขาเข้ามาเนี่
ครับ
ตามปกติแล้วผม
ยเขาก็ไม่ได้กล่าวเลยว่า
เขาก็ปกติ
อยู่เพชรทุกวันเลยครับ
ไม่มี
มี
พอเย็น
พูดเลยนะ
มีแต่
พอช่วงหกโมง
ว่า
เออ ก็ไม่ได้อยู่ที่
เย็น
ไม่ไม่บอ
บ้านนี่
ไม่มี
ผมผม
กว่าตาม
พูดเลย
ไปอยู่
ใครมา
ไม่บอกบอกว่าตามคนร้ายเฉยแล้วตอนหลังเนี่ยแค่มาอ้างว่าไอ้เพชรเป็นคนยิงปืน
ไม่มีบอกเลยว่าตามไอ้เพชรมาเห็นไอ้เพชรยิงปืนตรงนี้ตรงนี้ ไม่มีพูดเลย
ทีมข่าวได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งได้ข้อมูลที่ขัดแย้งกัน
ก็เหมือนกับไปไปนั่งกับรถยนต์ก็เทียบตูดที่เนี่ยก็เลยนั่งคุยว่าตรงไหนดีตรงไหนดี
ครับ
มันดังขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ดังมาประมาณหกนัดเพะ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 หกนัดผมก็เลี้ยวฟ้าบเข้าไปในซอยเลย
ครับ
แต่ในซอยนั้นมีทางโค้งลำนวยอยู่แล้วก็มีทางแยกเข้าเข้าบ้านบ้านคนมันสองสามหลังนะ
ครับ
ก็จอดก็เพื่อจะฟังที
อืม
มันก็ยิงอีกทีอีกเพะเพะเพะผมก็เลี้ยวฟ้าบเข้าเลยเข้าบ้านเลย
อืม
พอเข้าไปถึงจอดหน้าบ้าน จอดตรงหน้าบ้านนะประมาณนี้สัก ไกลกว่ารถนะประมาณสักห้าหกเมตรเนี่ยถึงก็จอดอี๊ดธรรมชาติก็โดดลงเลยทุบก็เห็นก็เด็บปืนเลยไอ้คนนั้นนะ
ครับ คือคนที่เหน็บปืนคือใครครับ
คือไอ้เพชรมันเป็นหลานของไอ้คนหลานของทหารเนี่ยผมก็รู้จักคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ ตั้งแต่มันเล็กๆเพิ่งจบโรงเรียนนะนะ
ครับ ทีนี้เนี่ย
ก็เลยจำได้ว่าอ้าวไอ้เพชรนี่มาของธรรมชาติวิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งพวกกับผมก็จอดรถแต่ผมจะช้าหน่อยเพราะว่า
อืม
มอเตอร์ไซค์ผมขับแล้วก็มันตั้งขาตั้งกันแล้วมันก็ช้าแต่ว่าเขาไปก่อนแล้วธรรมชาติก็ทั่วออกไปถึง
อืม
มันที่เรียกวิ่งออกหลังบ้านนะมันวนออกหลังบ้านเป็นบ้านสองชั้นนะ
ครับ
บ้านสองชั้นแต่ด้านหลังมันมันล้อมอิฐบล็อก
ครับ
แต่มีประตูเข้าแต่ด้านหน้ามันโล่ง
อืม
ด้านหน้าก็มีคนจัดพวกกล้วยผลไม้จัดใส่เข่งใส่เข่งใส่เข่งคนอยู่เยอะตรงนั้นนะ ชาเขาก็นี่ตำรวจตำรวจตำรวจเขาวิ่ง ผมก็ไปทีหลังผมก็วิ่งตามธรรมชาติไปแหละนึกว่าจะวิ่งเข้าป่าไม่เข้าป่ามันผันกลับเข้าบ้านเนี่ย
อืม
ธรรมชาติก็ รวบเข้าบ้านเลย
อืม
ก็เข้าบ้านไปเนี่ยแต่ผมไปถึงนั่นคือธรรมชาติโดนหิ้วตัวไอ้สองคนผัวเมียนะคือทหารกับเมียมันหิ้วธรรมชาติออกมาแล้วธรรมชาติตัวแค่นี้มันก็หิ้วดงแดงดงแดงดงแดงออกมาแล้ว
เอ้า ทำไมทำไมเขาถึงหิ้ว
ก็คือก็คือธรรมชาติจะทันมันแล้วไงจะทันไอ้คนเนี้ยไอ้เพชรเนี่ยชื่อไอ้เพชรเนี่ย
คือวันนั้นที่เราไปเห็นเขาทำอะไรกันอยู่
คือคือข้างหน้านะเขาจัดจัดมีเข่งอะเข่งผลไม้นะเขาจัดเรียงกล้วยใส่เข่งใส่อะไรกันอยู่ไง
ครับ ครับ
แต่เราตอนนั้นเราไม่ได้คุยกันข้างหน้าเลยเพราะเรามุ่งไอ้นี่อย่างเดียวไง
อืม
มุ่งไอ้คนเนี้ย
วัตถุประสงค์หลักๆที่ไปวันนั้นคือเราไปตรวจจับอะไร
ก็ ก็เพื่อจับเนี่ยจับคนยิงปืนเนี่ยฮะ
จับคนยิงปืน
ก็มีนโยบายมาจากจากผู้การจากผู้ว่ามาว่ายิงปืนขึ้นฟ้าอะไรเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยเน้นไปตรงนั้น
ครับทีนี้เนี่ยเขามีหนังสือร้องเรียนไปบอกว่าทางตำรวจก็คือพี่ทั้งสองคนนี่แหละ เข้าไปบุกค้นในบ้านเขาแล้วเขาก็บอก
ค้นไม่ไม่ได้ค้นเลย
เขาบอกว่าเขาไปค้นบ้านซึ่งไม่มีหมาย ไม่มีหมายที่จะเข้าไปค้นเลยปรากฏว่าไปค้น
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ได้ค้นเลยคือเข้าไปถึงก็มันก็คือตามกันเข้าไปน่ะซวบซวบเข้าไปครับ
อ่า ครับ ครับแล้วทีนี้ทางคนที่ร้องเขาบอกว่าเมื่อถามไปบอกว่าเข้ามาทำอะไร
อืม
แต่พี่ทั้งสองก็บอกว่ามาจับคนร้ายวิ่งเข้ามาที่นี่
จับคนร้ายวิ่งครับครับวิ่งมาในบ้านเลย
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไปแสดงกิริยาไม่เหมาะสม กับภรรยาของเขา
กิริยาไม่เหมาะสม
ก็คือใช้ปืน
ที่ที่ที่เขาไปร้องไงร้อง
ก็คือใช้ปืนอ่ะไป
ไม่เขาเขาหาว่าเสายุเสายุไปจี้นมที่ไปร้องเลย
จ่อหน้าอกเขา อ่า
อ๋อไม่ไม่มี
เออผมไป
ไป
ครับ
สมเพศอืม
ไปจ่อหน้าอกเขา
อยู่เยอะพอพอผมผมวิ่งไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยสายตรวจรถยนต์เข้ามาพอดีเถียงกันลั่นหมด
อยู่ในการเกือบยี่สิบคนน่ะ
จะยกจ้าหมดโอ้โหเถียงกันแบบลั่นสนั่นทั้งทุ่ง
ทั้งญาติเขาทั้งอะไรอืม
แล้วมันเป็นมันเป็นแบบที่เขาพูดจริงหรือเปล่าที่ใช้เสาวิทยุไปจิ้มหน้าอกเขา
ไม่ได้ไปโอ้โห ผมพันปีเป็นรถยี่สิบกว่าปีนะ
อ่า
ยี่สิบปีนะจะไอ้คนยี่สิบคนเอาเสายุไปจิ้มนะอกเขานะผมว่ามันก็ลองลองพิจารณาเอาแล้วกันว่าว่าน้ำหนักมันนะนะ
ครับ ครับ อืม อืม
ผมมาเป็นตำรวจยี่สิบปีทำงานสืบมาก็หลายปีไม่เคยโดนใครที่ไปจับแล้วไปหิ้วปีกผมอย่างนี้นะ เราเนี่ยเห็นชุดหลังเนี่ยเห็นเห็นนะคือยิงปืนขึ้นฟ้าต่อหน้าเราในระยะห่างตัวนั้นก็จากนี่ก็กำแพงโรงพักได้แล้วเราเนี่ยขี่รถเข้าไปจอดเนี่ยห่างประมาณ
ครับ
สามสี่ เมตรเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วก็เหน็บปืนเข้าเอวเนี่ยแล้วก็วิ่งไปหลังบ้านแล้วอ้อมเข้าบ้านเนี่ยซึ่ง ตามข้อยกเว้นของกฎหมายเนี่ยไม่ต้องใช้หมายค้นนะมันมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แหละ
อืม
จากจากประสบการณ์ทำงานผม มันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่ต้องเข้าไปจับ
อืม
ซึ่งไม่มีไอ้ทหารสองไอ้ไอ้ทหารผัวเมียสองคนนะ เข้าพิ้วปีผมเนี่ยผมก็จับไอ้เพชรได้หรือไอ้พิชาติได้แน่นอน
อืม ครับ
ยังไงไม่รอดผม ไม่รอดแต่เพราะว่ามันรู้ว่าจับมันก็หิ้วปีผมหิ้วปีผมข้างซึ่งผมก็แจ้งข้อหาต่อสู้ขัดขวาง
อืม อืม
คดีก็ต่อสู้กันไปตามส่วนเขาก็แจ้งความผมว่าบุกรุกก็แจ้งไปคดีตอนนี้ระหว่างคดีก็แจ้งผมก็อยู่ที่ปปทก็ต่อสู้กันไปตามกระบวนการ
ครับ